อยู่ใส่วะ
อ้าว
เชิญค่ะ
พร้อม
วันนี้รื่นเริงขึ้นวรรณยาวุธก่อน
ขึ้นอ่า
ไม่เอามาทางนี้ที่ละ
กด เออ
กฎของลูกเสือคือกฎของค่ายนี้
กด
กฎของลูกเสือคือกฎของค่ายนี้
อ่าเชิญครับ
เชิญ
อ่าเข้าไป
กฎของลูกเสือคือกฎของค่ายนี้
ระวังนะครับ
วันนี้รื่นเริงสำราญสุขสันต์อุรา
อ่าขึ้น
เมื่อเราได้มา
ตั้ง
อยู่ยังได้พักแร
อ่า กฎลูกเสือ
ม เราร้องเรารำยามเมื่อมาพักแรม
คือกฎค่ายนี้โอเคเข้าไปครับ อ่าขึ้น
สบายเมื่อคืนจันแจ่มขึ้นมัธยาวุธ
ขึ้น ขึ้น กฎลูกเสือ
พักแรมสุขสันต์อุราพักแรม
คือกฎของค่ายนี้ อ่ามุดเข้าไปครับ
สุขสันต์อุรา
กด
วันนี้รื่นเริงสำราญ
มาต่อมาลูก นี่ล่ะอาวุธเราล่ะ
มันไม่ยากขึ้นมา
ห้วย คือบ่มาน้ำ หมวกเราไปไหนลูกหมวกเอามาใส่ที่หลังอุ้ยบ่ได้ใส่อีกเนี่ยใส่งานนี่งานงานทุดิท้ายเนี่ยบ่ได้ใส่อีกเนี่ยบัดนี้
วันนี้รื่นเร งสำราญสุขสันต์
เอาออกมาใส่ลูกมาใส่หมวกมาลูกมาใส่เลยลูก
ไม่ไม่อย่าเฝ้าอย่าเฝ้ามาสักวัน เอา
อาวุธเราล่ะ
แบบแบบแบบ
อาวุธก็บ่มีบ่
มือซ้ายมือขวา มือขวามือซ้าย ว่ากฎของลูกเสือ
เวลาถ่ายภาพออกมาเราจะดูดีนะลูก
คือกฎของค่ายนี้
อันนี้เอาให้มูน อ้าวอ้าวบักหลาคือ ขึ้นพยาวุธ กฎลูกเสือ
เดินทางไปเดินทางไปเดินอย่างไรไปถึงปลายทางเดินทางไปเดินทางไปเดินอย่างไรไปถึงปลายทาง
อ่าน กฎลูกเสือคือกฎของค่ายนี้ โอเคเอามุกเข้าไปบัด กฎลูกเสือระวังมันทางหำกันมันฉีทางหำกันเฮ้ย
เราลูกเสือ ชาติเชื้อวชิรา
โอเคเอาเข้าไป
จากตั้งนา ตั้งตามุ่งไป
กฎลูกเสือคือกฎของค่ายนี้อ้าวอ่านข้อความข้างในด้วยนะครับ
สู่ทะเล ภูผานั่นฟ้าไกล
อ่าโอเค
จากคนไทยและพิชิต
ไป ไหวไหมถ้าไม่
มัน
ครับและเชิญท่านผู้บังคับการค่าย ลูกเสือถวายมาลัยกร ครับสมุด ลูกเสือไทย ในการเดินทางไกล ของกองลูกเสือจอมพลสร้างกรุงเทศบาลเมืองกุดปจาประจำปีการศึกษาสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ
หมวก ที่ไว้อาวุธ ระวังมันคม สามครั้งค่ะ สามครั้งค่ะ
กองเตรียมตัวถวายราชสดุดี ถอดหมวกนั่ง นั่งลงครับนั่งลงครับ ลูกเสือนั่ง ถ้าชิดก็ถอยหลังออกลูก ถ้าห่างเดินเข้ามาถ้ามันชิด ได้ยัง อ่าระหว่างโม ตั้งศอกซ้ายไว้ลูกอย่าเพิ่งเอาลง อ้าวพายระหว่างโมหนึ่งแขนกลางไว้ลูกเออ ภายในโมหนึ่งศอกตั้งศอกซ้ายค้างไว้ลูกเออ นั่นแหละหนึ่งแขนก็ดันเพื่อนออกไปครับผลักเพื่อนออกไป ผลักเพื่อนไปครับ
อืม เป็นสงกรานต์พอดีแล้วนี่ปะแป้งทาสงกรานต์เด้อ
ตามมาอ้วนไหนดีเร็ว
ได้อาบน้ำเลย
ฮะ
ได้อาบน้ำ ลูกค้าเดินทางไกลบ่เนี่ย
แน่คือห่างเด่นสายที่แบบตามมันนะ
โอ้ยเดี๋ยวเพิ่นสิพาเดินเองดอกครูบ่รู้ดอก
เออสายมาลูกสายมาตัวของวันไหนนี่เนี่ยตรงเนี้ย ตั้งแถวเอาสายมา เออ แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว อ้วนได้ไหมอ้วนน่ะ อ้วนตั้งศอกซ้ายขึ้นนี้เออและนั่นเห็นไหมไม่ได้เพื่อนสายมาสิล่ะ ใช่เออ นี่ เท้าเดียวครับ อ่ะ ผู้แทนหมู่บริการ ครับทำหน้าที่นะครับชักธงหนึ่งคู่ เอาทางทางรุ่นใหญ่เนาะอ้าวยกมือครับหนึ่งคู่ทางรุ่นใหญ่ อ่ายกมือครับ ต้นเท้าชิด อ่ายกมือขึ้น ยกมือ เออ ตัวหนึ่งผู้ชายครับผู้ชายชายชาย
อาชายหนึ่ง
เอาชายชายครับชาย แต่งกายเรียบร้อยคนละแต่งกายเรียบร้อยหน่อยคนมีหมวกคนมีหมวกลูก
มีหมวกมาพร้อมกัน
อ้าวกำมากำกำปั้นมา
ต้องปั่น
ทุกอย่างพร้อมกันครับ
มือลง ก้าวมา คนขวามา คนขวามา ผู้ชายก้าวมา
ผู้ชายผู้ชายกล้าไปเออ
สอง เก้าเท้าชิด
สอง
อีกอีก
แก้เชือก
ต้นเท้าชิดสิลูก
เวลาชักธงต้อง ถอยหลังหนึ่งสอง
อ้าวขี้ออก
แขนสุดศอกนะครับ เวลาชัก
พันพันพัน
เคารพธงชาติ ภรรยาวุฒิ
ว่า ในขบวน ราสมัคร
ครับอาวุธนะครับยกไปไว้ตรงกลางระหว่างเท้าทั้งสองผลักไปที่ข้อศอกด้านซ้าย อ่าที่สวมหมวกหันไปทาง ทางไหนทางซ้ายมือนะ
อะไร
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
สงบนิ่ง ตรงตรง ภรรยาวุฒิ เตรียมอาวุธตาเบียบพัก
ครับ สวัสดี ลูกๆลูกเสือเนตรนารี จากกองลูกเสือโรงเรียน สร้าง กรุงจอมปลวกเปลือกจอมปลวกสูง และลูกๆลูกเสือเนตรนารีจากโรงเรียนเทศบาลครูประชาทุกๆคนตลอดจนผู้บังคับบัญชาและก็ท่าน บริหารเทศบาลทุกๆท่าน ด้วยความในนาม ผู้บังคับบัญชา คำเตยแคมป์ วันนี้ก็ได้รับเกียรติ ได้รับ ความ ภาคภูมิใจจากคณะวิทยากร ของคำเตยแคมป์ ที่ ลูกๆลูกเสือได้เห็นความสำคัญในขบวนการลูกเสือได้มาร่วมกิจกรรมการ ขบวนการทางลูกเสือเดินทางไกลผจญภัย ในคำเตยแคมป์ในวันนี้ ก็ขอให้ลูกๆลูกเสือเนตรนารีทุกคนเก็บเกี่ยวเอาความรู้ประสบการณ์จากคณะวิทยากร ซึ่งมากด้วยประสบการณ์จะมอบให้พวกเราในวันนี้ทุกกิจกรรมนะครับในขบวนการลูกเสือ ครับในโอกาสนี้ก็ขอ เปิด การเข้าค่าย กิจกรรมทางการลูกเสือ ของคำเตยแคมป์ ของโรงเรียนเทศบาล ครูประชาและโรงเรียนจอมปลวกสูงสร้างกรุงณบัดนี้
กองตรง อาวุธ เรียบอาวุธตามเรียบพัก